ศาลสูงฎีกานะคะ
ครับพรุ่งนี้จะได้ประกันไหมเนาะ
ก็พรุ่งนี้ก็รอลุ้นนะคะแต่คาดว่าไม่น่ามีอะไรอะนะคะ
ครับผม ครับผมขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะ อันนี้นะครับผมยังไม่มีคำตอบเนาะว่าจะได้ประกันหรือไม่ได้ประกันนะครับพรุ่งนี้เนาะ เรื่องทั้งหมดทั้งมวลนะครับขึ้นอยู่กับอะไรครับศาลฎีกานะครับพี่น้อง
ศาลฎีกา
เอฟ ซี ท่านจะส่งเรื่องมาตอนไหนนะครับเนาะจะเป็นพรุ่งนี้ช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายนะครับเนาะก็จะเป็นหน้าที่ของนายประกันนะครับทนายบุญพูดแบบนี้ผมก็ไม่รู้นะเราก็ไม่เคย นะครับนายประกันก็จะดำเนินการเองทีนี้นะ
เขาจะโทรมาหาโทรโทรมาแจ้ง
เออเขาจะโทรมาหาโทรมาแจ้งนะครับพี่น้องเอฟ
อ่านายประกันก่อนแล้วทีนี้นายประกันเอ่อเดินเรื่องแล้วก็
ซี พี่วราวุธสวัสดีครับพี่บีบี้ ใช่
ศาลก็จะเขาเรียกว่าอะไร
ให้ประกันตัวบอก
สั่งปล่อยตัวเอออืม
สั่งปล่อยตัว สั่งปล่อยตัวเพราะว่าทางเรือนจำก็จะส่งหนังสือบอกเออ
อือฮึ ทางศาลนี่น่าจะไปส่งส่งปล่อยตัวที่ที่เรือนจำ
เออทางศาล เออที่เรือนจำอ๋อเป็นแบบนี้เนาะฟังคนเว้าเนาะอ๋ออ๋อเป็นแบบนั้นละพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี นะ ฟังมาแบบนี้ได้เฮาก็ฝึกเนาะเอามันรู้ข้อกฎหมายเนาะ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <coughs> เออชนะได้ความจริง ครับผม นะ แต่ว่าบางคนก็ติดคุกฟรีก็มีนะครับ
อืม
<laughs> ติดคุกฟรีก็มีครับ <laughs> ปีกว่าบ่ได้หยังครับ เมียกับป๋าอีกบัดนี้
คือคือคือมันมันจะบอกว่า
อืมบ้านแต่แตกสาแหลกขาดอีกโอ
อืม้
ยขับสมปินะครับนะ
เรียกร้องอีหยังก็บ่ได้อีก
บ่ได้หยัง
<laughs>
ชีวิตก็มีแต่ความ <laughs> เออเห็นบอกครับนะคดีของอะไรพี่นรินทร์น่ะเห็นป่ะ อืมเมียกับปะบัดนี้ลูกกับโบ๊ยจะไปทางไปทางมันเนี่ยบัดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่านะ อะไรนี่ภูเกบอกใครก็ได้อะไรขึ้นเวทีอะไรเนี่ยฮะ
สิมาท่าชกบ่
อืม
บักลายนั่นบ่
อืม อะไรนะ
บักลายน่ะเหรอ
โอ้ยบักหลายนะครับมันขี่คุยนะครับเอาตัวมันให้มันรอดสะก่อนนะคดีคดีมันเนี่ยก็ เอาโดนดีดีนี่ นะ อืม ไปถามมันนู้นน่ะนะ
ก็มาหาเรื่องหาเล่าวอีหยังเขาก็
อืม
ยอมรับกันหมดเดะล่ะก็บ่ได้มีไผว่าอั่น
อืม ใช่เขาก็น้อมรับทุกสิ่งทุกอย่างฮะ
บ่ได้มีไผละเมิดอีหยังเดะ
ไผจะขึ้นเวทีกับกูบอกมึงไล่บอก ฮะ อืม
ไผสิได้เว้าอีหยังเดะ
อืมใช่ไหม นะครับมันก็มาหาแสงนั่นแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี คนมันหิวแสง
มันก็หาเงินให้ลูกให้เมียมันนั่นแหล้ว
มันมาหาเงินให้ลูกให้เมียมันครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมมาหากันก็จะได้ก็เอื้อนมาบ่มาบัดนี้ นะ อืมนะ เออมันก็เว้าอยู่ทนายขอหลอกขอไล่มันนั่นล่ะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บอกไหลนะ อืม มันเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ก็รอลุ้นพรุ่งนี้แหละครับนะว่าจะเป็นยังไงเนาะเราก็อยู่เคียงข้างเป็นกำลังใจนี่แหละนะ อืม นะครับ ผมคิดว่าอีอีหยวมันก็ไม่มีความสุขนี่นะคะไม่ได้อาฆาตนะคะไม่ได้อาฆาตแค้นค่ะนะไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดค่ะตอนนี้เราก็นิ่งค่ะนะ ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดค่ะนะก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมไปค่ะนะ อืมนะคะนะอืม เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> มันเป็นแบบนั้นบอกไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดบอกฮะ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมแต่ยังไงเนี่ยทีนี้พี่สาวอะไรครับ รอดสองศาลยังจะฎีกาต่ออีกไหม นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ยังไม่พอใจอีกทีนี้ อืม เขาลงโทษที่สิบหกปีไม่พอใจอีกทีนี้จะเอาประหารชีวิตไป โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมอันนี้แหละครับเขาเรียกอาฆาตแค้นอยากเอาชนะ อืมอยากเอาชนะไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมนี่กูไม่ปล่อยมึงแน่นะไม่พอใจค่ะเอาให้ถึงที่สุดเลยค่ะนะ อืมเอาให้ถึงที่สุดค่ะนะให้มันประหารไปเลยค่ะนะ โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี คือเป็นตาสั้นบัดนี้ อ่ามันบ่งบอกถึงอะไรครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม นะครับนะ อ่าก็ต้องรอดูรอลุ้นเอาเองนะ
พี่เก่าไปฉลองนำเขาแล้วบ่มื้อนี้
อ่า ตอนนี้นะครับพี่เก่านะ พี่เก่าก็ไปฉลองกับผู้สาวแล้วนะไปฉลองกับอีหยวงนะ
ไปแสดงความยินดีกับเขา
ไปแสดงความยินดีนะครับนะ อ่าไปแสดงความยินดีกับอีหยวกแล้วนะครับตอนนี้พี่เก่านะ อืมหน่อยนึงเอาแต่รูปผู้สาวบัดนี้โอ้ยเพิ่นก็ไปกินเลี้ยงบัดนี้ อ่ากับลูกสาวเพิ่นกับผู้สาวเพิ่นแล้วบัดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมไปกินเลี้ยงไปฉลองกันแล้วตอนนี้ นี่นะคะ อืมอยากให้เพื่อนสองนะคะน้อง มาด้วยค่ะมากินด้วยกันค่ะนะแม่แดงด้วยค่ะนะ อืมนะ ไปรับสางเขียวด้วยค่ะนะมากินด้วยกันวันนี้นะคะเราจะไม่กลับบ้านค่ะไม่กลับบ้านค่ะวันนี้ค่ะเราจะรออยู่ปั๊มนะคะเนาะ เราจะกินข้าวด้วยกันไปทานข้าวด้วยกันค่ะเพิ่นว่าโอ้ยตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมบ่มือเฮือนอีกบัดนี้ไปนาติ๊ก โอ้ยตายแล้วเนาะพี่มนต์พิเศษขอบคุณมากๆนะครับเนาะ ที่สนับสนุนมานะครับเนาะ
ค่ะ
อืม อืม เก่านะตัวดีเก่าคือฝั่งนั้นล้านล้านเนาะ <laughs> เอา นะครับเนาะอืมเอาไปฉลองน้ำผู้สาวเลยบัดนี้ อืมนะครับพี่เก่าของเรานะ เออ นะครับเอารูปผู้สาวขึ้นมาเลยให้น้องให้ไห้คนสงสารผู้สาวตัวเองแล้วบัดนี้ครับพี่น้อง เอฟซี
แสดงตัวมาเดี๋ยวนี้
อืมแสดงตัวมาแล้วบอกรักไปเลยนะหน่อยนึงเอารูปไม่เท่าขึ้นแล้วบัดนี้อ่าหน่อยนึงเอารูปลูกสาวขึ้นแล้วบัดนี้โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปฉลองร้านไหนได้พี่เก้ามานี่ฮะ มันก็สิเมาแปะแล้วเนาะมัน อาจจะไปตนส้นเสาไฟฟ้าเด้อดีใจหลายเด้อจะไปสิแตกหลายเด้อเด้อ นะเออ เห็นว่าเขาอันเห็นว่าเขาลงแล้วประเด็นไปตามเสาไฟฟ้าตายก็อีกละเนี่ยเนาะโอ้ยอันนี้ก็ฮาอีกเด้บัดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ มันจะเป็นยังไงมันจะเกิดอะไรบัดนี้เคลื่อนหลายบัดนี้ครับเมา
เขินไร
ไหวไหวขับได้ปฏิว่าเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปตามเสาไฟฟ้าตายอีกละข่าวลืออีกละบัดนี้ เอาสิว่าจังไดอีกละบัดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี อาจจะว่ากรรมเวทที่บอกคือจังไดอันนี้ก็ไม่รู้ได้ ครับพี่น้อง เอฟ ซี เออนะ อ่าเราก็รอดูรอลุ้นนี่แหละครับพี่น้อง ตาเบิ้งนี่แหละนะ เออเฮ้อสังเกตแล้วหลายครั้งแล้วที่สังเกตโอ้เก่ามาใช่ไหม เออมันเป็นแบบนั้นนะ เออเรียนเสียงพอหน้าไม่ตรง ป้าสงวนเมื่อไหร่อะไรเนี่ย ป้าสงวนมันเมื่อขึ้นศาลเมื่อไหร่อีกเอ้าวันที่สองเลยพี่ อืม วันที่สองกันยานี่ดินะครับจะขึ้นศาลอีกนะครับนะ อืม